ปราสาทตาควาย ปัญหาที่ยังไม่จบลงและทำไมถึงต้องรอคอยอีกนาน ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาแจ้งให้ทราบถึงความมุ่งมั่นของไทยในการเอาปราสาทตาควายคืนแต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องทำก่อนคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เสร็จสิ้นซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่สุดในขณะนี้ แต่ทำไมถึงต้องรอคอยอีกนานเพราะปัญหาปราสาทตาควายไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันเกี่ยวข้องกับข้อตกลงสันติภาพสี่ข้อและการละเมิดอนุสัญญาเจนีวารวมถึงอนุสัญญาออตตาวาซึ่งไทยยึดมั่นว่าการยึดครองปราสาทตาควายของกัมพูชาเป็นการละเมิดอนุสัญญาเหล่านี้ แล้วทำไมถึงต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนเพราะปัญหาทุ่นระเบิดเป็นอันตรายต่อชีวิตของประชาชนและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องทำก่อนการเจรจาอื่นๆพลเอกณัฐพลยังเตือนว่าหากมีการปะทะไทยไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อน แต่ประชาชนก็อยากทราบว่าจะเอาปราสาทตาควายคืนมาได้จริงหรือไม่พลเอกณัฐพลยืนยันว่าไทยจะไม่ยอมและไม่จบแน่นอนหากไม่ได้ปราสาทตาควายคืนแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าปัญหานี้เกิดมานานแล้วและต้องแก้ทีละเรื่อง แล้วทำไมถึงต้องแก้ทีละเรื่องเพราะปัญหาปราสาทตาควายไม่ใช่เรื่องเดียวๆมันเกี่ยวข้องกับหลายประเด็นเช่นการละเมิดอนุสัญญาการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการเจรจาเปิดด่านซึ่งต้องแก้ทีละเรื่องเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่ประชาชนก็กังวลว่าจะเกิดสงครามหรือไม่พลเอกณัฐพลยันว่าไทยไม่ต้องการสงครามแต่ก็ต้องเตรียมพร้อมทุกกรณีและขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลว่าไทยจะยึดมั่นในอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ แล้วทำไมถึงต้องเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลเพราะกองทัพและรัฐบาลกำลังพยายามแก้ปัญหาอย่างหนักแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าปัญหานี้เกิดมานานแล้วและต้องแก้ทีละเรื่อง แต่ประชาชนก็อยากทราบว่าจะเอาปราสาทตาควายคืนมาได้จริงหรือไม่พลเอกณัฐพลยืนยันว่าไทยจะไม่ยอมและไม่จบแน่นอนหากไม่ได้ปราสาทตาควายคืนแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าปัญหานี้เกิดมานานแล้วและต้องแก้ทีละเรื่อง แล้วทำไมถึงต้องแก้ทีละเรื่องเพราะปัญหาปราสาทตาควายไม่ใช่เรื่องเดียวๆมันเกี่ยวข้องกับหลายประเด็นเช่นการละเมิดอนุสัญญาการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการเจรจาเปิดด่านซึ่งต้องแก้ทีละเรื่องเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่ประชาชนก็กังวลว่าจะเกิดสงครามหรือไม่พลเอกณัฐพลยันว่าไทยไม่ต้องการสงครามแต่ก็ต้องเตรียมพร้อมทุกกรณีและขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลว่าไทยจะยึดมั่นในอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ แล้วทำไมถึงต้องเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลเพราะกองทัพและรัฐบาลกำลังพยายามแก้ปัญหาอย่างหนักแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าปัญหานี้เกิดมานานแล้วและต้องแก้ทีละเรื่อง คำถามสุดท้ายประชาชนควรเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลหรือไม่คุณคิดยังไงลองมาคุยกันในคอมเมนต์ดูสิ